ครับนะครับผมไอ้เหินหาวครับวันนี้จะมาแจ้แม่ครัวครับเนาะว่า แจ้มันอย่างเดียวไปพอกันครับเนาะ มาแจมแม่ครัวครับวันนี้ น้ำลายไหลนะครับไอ้เหินหาว มีอะไรครับเนี่ยโอ้ มีย่างด้วยฝีมือใครครับเนี่ยสองคนเนี่ย
ดูแลเกินไป
ฮะอ๋อสงสัยเป็นฝีมือน้องมะนาวครับอันนี้น้องมะนาวนะครับ
ดูแลครับ
อันนี้นางล่านะครับ เป็นแม่ครัวนะครับอันนี้โอ้โหว่างๆ
หนูเป็นแม่ครัวไม่ได้หนูกินเป็นอย่างเดียว
เดี๋ยวให้เหินหาวขอ ชิมจักหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ มาดู
ไม่แก่ก็
ครับเต็มที่แล้วโอ้โหอร่อยมากๆนะครับ อันนี้ใส่อะไรลงไปบ้างครับเนี่ยส้มตำเนี่ย ตำมะตีด
ปลาร้าผงชูรส
ปลาร้าเป็น ผงชูรสนี่ใส่ไปแต่ใดครับกึ่งปากครับ
อืม
นะ ใส่
ครึ่งถุงครึ่งถุง
อ๋อ
ครึ่งถุง
ใส่บะหลายเจ้าใส่ไปกึ่งปากเนาะ ลำบะลำพอเตอะ สุดยอดครับ นั่นนะ โอ้บ่ได้เลยไอ้เหินหาวนั่งเปิ้นนั่งพอเปิ้นกินบ่ได้นี่ไอ้เหินหาวต้อง ช่วยฟังละ อันนี้ครับ
เดี๋ยวมันจะเริ่มกินแล้วนะ
อันนี้ก็แหม แม่ครัวแหมคนน้ำเนาะ นี่แต่มักไปดังจีนดอกหมดไปสองเสียบละ ป้าก็ให้ครับตำมาเต้นบ่เอาครับไม่เอากระจีนปิ้ง
อืม
พออีน้องมะนาวแล้วครับบ่มีซากใหม่ พอไอ้เหินหาวเนาะอ๋อไอ้กินได้บ่ถึงครึ่งไม่แต่เดี๋ยวไอ้เหินหาวขอตัวกินก่อนครับ เดี๋ยวนางล่าจะมาลูกกินครับ เดี๋ยวไอ้เหินหาวเก็บเรียบครับนี่นะ โอ้พอน้องล่าหมดไปสองไม้ละโอ้กินกับจีนอย่างเดียวโอ้นี่เห็นไหมนี่ โอ้นี่ไปให้น้องมะนาว
น้องมะนาวไม่ได้กินจ้ะ
ไว้ให้น้องมะนาว
เอาเลยพี่กินเลย
นี่หมูกรอบปลาไอ้เหินหาวเล้งหมูกรอบไปแล้วเนี่ยปลา
อร่อยบ้างพี่เลยพี่ หน่อยหรือว่าโดยเฉพาะ
สงสัยหิวข้าว
กินไม่หยุดเลย
ไม่นี่ต้องเก็บเหรียญครับเดี๋ยวนางล่าจะมาลูกกิน
ไอ้จะไม่ได้กินแล้ว คนไทยเดี๋ยวได้
หนุ่มครับพอดีผม ซื้อสำเร็จรูปมาแล้วก็ว่า เอามาย่าง อร่อยครับ หมูกรอบครับมาแล้วครับ หมูกรอบ ใส่หนักบ่ได้ครับเดี๋ยวเท่เป็นเดือนร้อนหมูกรอบ ทำบอกเจ้หูเนี่ยหมูกรอบมันใส่นี่ อันเก็บมันจะจม
เจ๊บอกไม่ทันแล้วกำลังดูอยู่
มีเพราะว่าผมยิ้มเลยว่าถ้าบอกเจ้ ตัวเก่าอารมณ์คิด ครับแต่มาเตะ ครับโอเคครับถ้าไปชอบน้องมะนาวกับซับสไครต์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าจะได้เอาลงเห็นมันๆอยู่ครับเนาะเดี๋ยวว่า จะให้น้องมะนาวเปิ่นทำเมนูเห็นหลายๆเมนูอยู่ คลิปหน้า ป้ากันไหมครับ สวัสดีครับ